โอเคครับผมก็มาอยู่กับผมนะครับคิวเต็มเครื่องก็สวัสดีวันเสาร์ที่ 30 พฤศจิกายนด้วยนะครับก็อยู่ในช่วงสิ้นเดือนกันแล้วด้วยสำหรับฟุตบอลประจำวันเสาร์นี้นะครับต้องบอกเลยว่าเข้มข้นจริงๆนะครับ5ลีกใหญ่ในยุโรปเตะพร้อมกันเลยวันนี้ผมคัดมาฝากพี่เพื่อนหน้าช่อง YouTube 1 คู่ด้วยกันแต่ก่อนที่จะไปรับชม 1 คู่ที่ผมนำมาพรีวิวนี้หากพี่เพื่อนหน้าช่อง YouTube ต้องการเพิ่มเติมมากกว่าตัวหน้าช่องที่ผมวางเอาไว้ให้ @QT19 เข้ามาครับหรือสแกน QR Code บนหน้าจอนี้เข้ามาได้เลยในครอบครัวเต็มเครื่องของผมครบหมดในวงจรฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นทางด้านบอลสดชุดโครงการ3ชุดโครงการสูงหรือว่าตัว signature ตัวเน้นเนี่ยเราจัดวางไว้ในครอบครัวเต็มเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นบอลสดสูงแรกนะครับหรือว่าสูงเต็มเวลาครบหมดในวงจรฟุตบอลเนี่ยเปิดใจเข้ามานะครับสำหรับเดือนพฤศจิกายนเนี่ยก็ยังมีกิจกรรมใหม่นะครับ500เลือกรับไปได้เลยเสื้อฟุตบอลฤดูกาลใหม่1ตัวนะครับส่วน 1,000 ก็จะเป็นเสื้อของทีมงานเจาะเกมนะครับมีสีขาวกับสีดำใครที่สนใจของแถมแบบนี้เปิดใจเข้ามาเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนผมคิวเต็มเครื่องยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านนะครับขอบคุณครับ1คู่หน้าช่องในวันนี้นะครับเป็น1คู่บิ๊กแมตช์เลยของศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเป็นคู่ระหว่างดอร์ทมุนด์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาเยิร์นแข่งเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับสำหรับด้านความพร้อมก่อนเกมของเจ้าบ้านอย่างดอร์ทมุนด์นะครับความพร้อมก่อนเกมในวันนี้พวกเขาก็จะเปิดบ้านเนี่ยมาในระบบแผน 4-3-3-1 นะครับโดยจะส่งทางด้านเชลูซูลัสซี่นะครับแล้วก็ทางด้านไบโนกิสเทนนะครับแล้วก็มาเชลซาบิเซอร์มักซิมิเลียนไบเออร์นะครับแล้วก็ทางด้านปากาสโกลัสนะครับเป็นตัวผู้เล่นแนวหน้าสำหรับเกมในนัดนี้ของทางด้านดอร์ทมุนด์ส่วนตัวผู้เล่นบาดเจ็บที่ไม่พร้อมใช้งานก็จะเป็นทางด้านเอมิเลชานนะครับติดโทษแบนแล้วก็ตัวเจ็บเป็นทางด้านคาริมอาเดเยมี่นะครับที่ไม่พร้อมใช้งานในส่วนของผลงาน 5 นัดหลังล่าสุดที่ผ่านมารวมทุกรายการของทางด้านเจ้าบ้านอย่างดอร์ทมุนด์นะครับต้องบอกเลยว่าในช่วง5นัดหลังล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าอยู่ในฟอร์มที่ดีนะครับชนะไป 4 แล้วก็แพ้ไป 1 ผลงานในลีกฤดูกาลนี้ของทางด้านดอร์ทมุนด์นะครับออกสตาร์ทไปแล้ว 11 นัดอยู่อันดับ 5 นะครับมี 19 คะแนนชนะไป 6 เสมอ 1 แพ้ไปถึง 4 นัดด้วยกันส่วนทางด้านผู้มาเยือนจ่าฝูงอย่างทางด้านบาเยิร์นมิวนิกนะครับความพร้อมก่อนเกมในวันนี้พวกเขาก็จะบุกมาในระบบแผน 4-2-3-1 นะครับโดยจะส่งทางด้านเฮลิเคนแซชจินบี้ยามามูเซล่านะครับไมเคิลโอลิเช่และก็ทางด้านเลออนโกเลสกาโยชัวคิมมิดเป็นตัวผู้เล่นแนวหน้าสำหรับเกมในวันนี้ส่วนตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็มีหลายรายนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านชาวเบลล่าชาวปาริญญานะครับแล้วก็ทางด้านโยชิฟสตานิซิสนะครับผมแล้วก็สเวนอุนไลนะครับเป็นตัวผู้เล่นที่ได้รับอาการบาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงช่วยทีมสำหรับเกมในนัดนี้ ส่วนผลงาน 5 นัดหลังล่าสุดที่ผ่านมารวมทุกรายการของทางด้านบาเยิร์นถือว่าแข็งแกร่งเลย ชนะรวดทั้ง 5 นัดรวมทุกรายการที่ผ่านมาผลงานในลีกฤดูกาลนี้ก็ต้องบอกเลยว่าออกสตาร์ทไปแล้วทั้งหมด 11 นัดนะครับ ตอนนี้อยู่จ่าฝูงของตารางมีอยู่ 29 แต้ม ชนะไป 9 เสมอ 2 ยังไม่แพ้ใครตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาก็ถือว่าสุดยอดจริงๆสำหรับเกมในวันนี้ที่เจอกันนะครับ ต้องบอกเลยว่าตัวเจ็บของเจ้าบ้านอย่างดอร์ทมุนด์เนี่ยก็เป็นตัวสำคัญนะครับ ตัวจี๊ดอย่างคาริมาเดเยมี่เนี่ยก็เจ็บที่ไม่พร้อมใช้งานไม่ว่าจะเป็นทางด้านเอมิลี่ชานก็ติดโทษแบน แต่ผลงานโดยรวมถ้ามองแค่เกมในบ้านของทางด้านดอร์ทมุนด์เนี่ยถือว่าแข็งแกร่งนะครับในบ้าน 5 นัดหลังล่าสุดเนี่ยชนะรวดทั้ง 5 นัด ส่วนทางด้านผู้มาเยือนอย่างบาเยิร์นนะครับผลงานนอกบ้านก็ถือว่าแจ่มเหมือนกันโดยเฉพาะเกมในลีกยังไม่แพ้ใครเลยนะครับสำหรับเกมในวันนี้ที่เจอกันบาเยิร์นก็บุกไปแบกทางด้านดอร์ทมุนด์อยู่ประมาณ 0.75 หรืออาจจะขยับไปเป็น 1 ลูกเนี่ยผมยังเชื่อในเกมรุกของทางด้านบาเยิร์นที่ค่อนข้างจะเฉียบคม น่าจะบุกมาเก็บ 3 แต้มจากดอร์ทมุนด์ได้ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่เจอกันมาแล้วเป็นทางด้านบาเยิร์นที่ดูดีซะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ขอเชียร์ไปที่เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกฝั่งผู้มาเยือนสำหรับฟุตบอลในวันนี้นะครับ ส่วนเพื่อนๆหน้าช่องท่านใดสนใจไปดูแนวทางเพิ่มเติม @QT19 เข้ามาครับ หรือสแกน QR Code บนหน้าจอนี้เข้ามาได้เลย ในครอบครัวเต็มเครื่องครบหมดในวงจรฟุตบอลเปิดใจเข้ามาไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ